แม่งกระเด็นมาแม่งเหี้ยกระเด็นอย่างไกล
เออ คือยิแม่งไปแบบกระเด็นแม่งเหย เซนเตอร์กูไม่ได้ rebound แล้วคน
เหี้ยแม่งกระเด็นไกลมาก
เล่นแล้วที่พี่มาร์กก็ยิงแล้วนะ
คือพี่มาร์คยิงสามแต้มก็ไม่ได้หลุดอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ rebound เพราะกะว่าน่าจะโดนห่วงแต่ว่าห่วงแล้วว่า
เออ ไม่เป็นไรพี่ทีมเราหลังปีใหม่ ป้องกันเราได้อยู่ พี่ยอมต่อเส้นไหมพี่
มีคนเอาเส้นตัวดักเข้ามาผมเห็น
ใครเลื่อนเส้นอ่ะ
ที่แรกเส้นมันไกลกว่านั้นพี่ เพราะว่าจริงๆไม่มีปิยะด้วย
มีคนขยัน
ปิยะมันดี หมดแล้ว
อ้าว
หมดแล้ว ปิยะบอกยังไม่ได้วิ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปหน่อย
ได้เลยฮะ
เดี๋ยวพี่ต้นเลยเป็นงานหมดแล้ว
เออ
ด้วย สามแต่สุดท้ายเหี้ยสั้น
เก็บกดเก็บกด
กลาง
เจอพี่ต้นไป
แล้วพี่ต้นต้องยิงเปอร์เซ็นต์มันจะหมดแรง
มันจะพอดี
ใช่
ความมั่นใจไม่ได้เลยนะ ต้นไหนวะ
มียังไง
เอาไปสู่สุรการเอาสุรการ
ไม่มีคนรับให้แกสี่คนแล้วไงแกไม่เหนื่อย แกเก็บแรงไว้บุกไง
นี่ปิยะบอกว่า ยังไม่ส่งพี่ต้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
บอกส่งแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องส่งเยอะกว่านี้
ต้นบอกไม่ต้องส่ง
ฟาสเบรกยังไม่ได้วิ่งนะพี่ต้นบอก
เออไม่ค่อยวิ่งเลยพี่ต้น ดูคนมันดูหลงหลงน้อยๆอะไรไม่รู้วะ
ใช่ มาครบด้วยนะวันนี้ดูแม่งลงเอง
ฝั่งนู้นไง
เอออย่างว่าฝั่งมืด
มันก็จะดูเงียบ
เฮ้ยขวดน้ำปิวเข้ามาขวดหนึ่งระวังขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำระวังขวดน้ำ ผมเห็นเบนซ์ปลาเข้ามาครับ
พี่ทอมบอกมาร์คเล่นไม่ได้วะ มาร์คเล่นดีมากเลยอ่ะ
สอง
นี่ขนาดโดดไม่ได้นะ
ได้
ผมถามแล้วเขาบอกว่าหมอนรองกระดูกเขาก็คือเข่า
ขอ
ไม่ใช่
ต้องทำ
เขาไม่รู้อะมาร์คบอกว่าไอ้ ข้อต่อทุกข้อมันจะมีแบบรอยทุกอย่าง
อ่า อ่าเหมือนกระดูกอ่อน
แต่ว่าเขาเรียกไงชื่อเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินนะใน
เออในเข่า
ในเข่า เข่าเคยได้แต่เคยได้ยินแต่ใบหน้ากับ
รอยหลัง
เออ
เอ ซี แอล แอล แล้วก็ข้างหน้า L สามเส้น
มันพลาดตรงนี้
ใช่
ไม่เคยได้ยินหมอนรองกระดูกเข่า มาบอกว่าเกิดจากการกระโดดแล้วชนกันแล้วแล้ว แล้วลงผิดท่า เหมือนลงแล้วขา
แล้วเขาทำไง ผ่า ผ่า
เหมือนปกติคนเราถ้าลงมันก็จะย่อลงแต่นี่มาบอกว่าลงแล้วแบบ
อ่า มันมันตึง
ตึงขาตึงเออแล้วแรง
เหมือนเหมือนตีโรสได้ดิ
เออแล้วแรงสะท้อนขึ้นมาหมดเลย ก็เลย
แต่ยังพังเสียดีกว่า เอ ซี แอล ขาดเลยเพราะว่าพวกกระดูกมันรักษาหายขาดแต่พวกเอ็นมันก็ไม่หายก็ไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่สมใช่มันต้องหยุดเลย
เออใช่ใช่ต้องไม่หยุด มันเอ็นมันเกี่ยวเฟรมไม่ได้วะ
มันฮีลได้แต่มันช้าเนี่ยเฟรมหายไปเนี่ย
หรือว่า ผมว่า ผมเคยเอ็นขาดนะเอ็นเอ็นเอ็นไปเอ็นฉีกเอ็นข้อเท้าเนี่ยใส่เฝือกอยู่สองเดือน
ที่เจอปิยะล่าสุดที่เล่นข้างบนเล่นไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ตอนนั้นแหละนั้นวิ่งไม่ได้เลยนั่นก็นั่นคืออยากกลับมาแต่ตอนนี้เพิ่งหายแบบสนิทหายไปสามเดือนอ่ะสอง
แล้วคือหยุดแล้วครับกีฬาทุกอย่าง
หยุดหยุดเกือบหมด
หรือว่าเล่นแค่
ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่เล่นจริงจังเลยไม่มีเลยมีแบบออกกำลังกายนิดหน่อย เจ็บก็หยุด
คือคือเล่นเล่น
เบาๆแค่รักษาความฟิตนิดๆหน่อยๆมีปั่นจักรยาน
อ่า อ๋ออ่าก็คือไม่มีแรงกระแทก
นอก ไม่มีเลยไม่มีเพราะมันไอ้นี่ปั่นจักรยานแรกๆยังปั่นไม่ได้เลยเพราะมันข้อเท้ามันงอไม่ขึ้นไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ผมผมฉีกแล้วผมฉีกอะหยุดไปประมาณสามเดือน
ยาว ยาวเลยนั่นแหละตอนนั้นน่ะ
เกือก ใส่เฝือกไปสองเดือนแล้วก็ ถอดเฝือกแต่ว่าใส่เป็นเฝือกของไปพอเดือนหนึ่ง
เออเล่นกับพี่อาร์ตนี่แหละโดนพี่อาร์ตไปกันพลังจิตพี่อะ ทีเดียวกระเด็นเลย
ตาต้องเล่นเจ็บเข่าอ่ะคือแม่งอันตรายมากนะ แล้วมาน้ำหนักเยอะ
ใจใจเป็นจริง
แต่กลับกลับมาได้ก็ถือว่าโอเคที่
แต่ถ้าขาแต่ถ้าขา เปลี่ยนเปลี่ยนตรงข้ออลูมิเนียมไป ข้อไทเทเนียมมันดีอยู่อะ ซี แอล อาร์ ซี แอล ไอชาลีเนี่ยถือว่ากลับมาได้เยอะเนี่ยขาดมากลับมา
ของชาลีโชคดีที่ไม่ขาดแค่ฉีก
อืมเขาได้กลับมาเต็มที่ไง ซ่อมแผลก็กลับมาเนี่ย
จังหวะแล้วจังหวะเพราะจังหวะเราก็
หาตัวหาตัวแหละ เข้าใจว่าน่าจะตัวแหละ
อ้าวบอลเยอะอีกแล้ว
เอ อ เคยก็น่ากลัวเจ็บเหมือนกันเพราะว่าเคยเขาวิ่งไอ้เนี่ยจังหวะเตะเขาเขาแบบกล้ามเตะเขา เขาเหยียบอย่างนี้เลยอ่ะ เขาแอนนะดิก็เลย
ใช่ใช่น่ากลัวเหมือนกัน
จะแบบ
มันมีมันมีผลนะคนที่วิ่งตรงเท้ากับคนที่วิ่งปลายเท้าคนที่วิ่งส้นเท้า
ใช่ ก็ยังโชคดีจะไม่เจ็บเข่าที่ไม่เจ็บ
เคยวิ่งวิ่งวิ่ง trail ใช่ไหมวิ่งมาราธอน
ใช่วิ่งเทรล
trail ใช่ไหม trail มันยังมีวิ่งสลับเดินอีก
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ มาราธอนลูกมาราธอนมันวิ่งไงเดินก็จบมาราธอนอยู่ที่ใจเลย ไม่ต้องซ้อมก็จบมาราธอนตอนเนี้ยเพราะเรารู้
ใช้เวลาเยอะหน่อย
เออแค่เวลาเราไม่ได้เอาเวลาแล้วตอนเนี้ย
เออมัน มันมีไหมสมมติว่า เวลาผลช้าเสียเขามีกำหนดไหมว่า
มีเจ็ดชั่วโมง
ห้ามเกิน ไม่ตัดออกเลย
แล้วก็จะมี cut off ระหว่างทางเต็มหมดเลย
อ๋อออกก่อนก็ได้
เขาจะมีสมมติว่ายี่สิบเอ็ดโลเขาอาจจะเซตมาให้สามชั่วโมงสิบห้าเนี่ยต้องถึงถ้าไม่ถึงก็โดนเก็บ
อ๋อเป็นช่วงๆช่วง
ก็ตัดออกเป็นช่วงๆ เพื่อระบายคนระหว่างทางอย่าง โตเกียวมาราธอนเนี้ยเชี่ย cut off โลเจ็ดโลเอ็ด cut off แบบสิบกว่าจุดอ่ะ เพราะคนเขาวิ่งสามหมื่นเขาต้องการเก็บคน
ๆเออเขาต้องการการจัดการ
ใช่เขาไม่งั้นมันเปิดถนนไม่ได้เลยให้เจ็ดชั่วโมงมึงตาย เขาเลยเก็บเยอะแล้วแต่
เขาจะเคลียร์กัน
ใช่แล้วแต่รายการไง แต่วิ่งเมืองนอกดีกว่าเมืองไทยเยอะเมืองนอกมันอากาศเย็น
มันไม่แสบเมืองนอก
อุ้ยดีกว่าร้อน
รู้สึกเวลาเล่นอ่ะถ้าอากาศเปลี่ยนแล้วแสบหน้าแสบหายใจไม่ออก
แต่มันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยช้า เพราะ heart rate มันไม่ขึ้นพี่ วิ่งตรงเดียว
เหมือนอารมณ์บ้านเราเล่นบาสเอาดอหน้าหนาว
ใช่
แบบแห้งๆแสบๆอย่างเงี้ย
แต่อย่าง แต่วิ่งแต่เท้าถ้าวิ่งอ่ะห้ากิโลแรกอะผมบอกเลยว่าคอนะแม่งแบบร้อนแสบไปหมดเลยเพราะว่ามันแห้ง เออแห้งแบบแห้งหมดเลยอ่ะวิ่งเหมือนที่เชียงใหม่เหมือนกัน มาราธอนเชียงใหม่ก็เกือบตายล่าสุดไปวิ่งสององศาดอยอินทนนท์ พูดตรงนี้เลยว่า พอหนาวเสร็จอ่ะ
เขาวิ่งอ่ะวิ่งมันเริ่มเช้าแล้วถูกไหมมันเริ่มเช้าเออพอมันเริ่มเช้าแล้วมัน
เกือบตาย ใช่ สององศา
พอมันเริ่มเช้าแล้วมันก็แห้ง
เกือบตายวิ่งดอยอินทนนท์ วิ่งไปได้แค่ วิ่งไปได้แค่
เริ่ม
สี่สิบ
ไปเราไหวเปล่า
สบายโถขอบอลหน่อยเถอะขอบอลให้ถึงเถอะ
ใจเย็น
ไม่เหนื่อยพี่ทอมไม่เหนื่อย คือวันนี้พี่ทอมชนะป่ะพี่ทอมชนะไปแล้ว อย่างละคนละครั้งเนี่ย แบบปกติแล้วเนี่ยเนี่ยที่ทำเอาเพื่อน ปั่นขอทอบอล ใครส่งมา ใช้ยังไงจัดไป ผมไม่มา ผมมันแค่นั้นเลยเพราะสุดท้ายอ่ะไม่อาชีพจัดไม่อะไรจัดอ่ะสุดท้ายอ่ะ สำหรับผมอ่ะ มันอ่ะบางถามว่า balance ไหม balance แต่คนหมด เพียงแต่ต้องถามว่าอาเทียนผมว่าพี่ท รถอะบางทีอะไป happy ว่าแค่นั้นเลย แต่ที่บอกส่วนใหญ่สุดท้ายมันบางเพราะบางอย่างมันเปิดกว้างไม่ได้ เพราะถ้าเปิดกว้างมากสุดท้ายมันไปต่อไม่ได้แค่นั้นเลยครับ มาแล้ว เพราะผมมันไม่ไม่ได้แบบ คืออย่างที่บอกถ้าจะใช้ เอ ไอ ผมบอกเพิ่มไปเลยว่าเพิ่มอายุไม่ได้เว้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะถ้ามีคนอายุน้อยสี่คนตำแหน่งทับกัน แต่ว่า center มากแล้วมันก็แตกแผง มันจะเกิดคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตำแหน่งเดียวกันเท่ากันแล้วตำแหน่งนี้แก่หมดอะไรอย่างเงี้ย หรือที่มือจะโดนแก่หมดเลยพร้อมกันเลยก็ได้นะมันมีความเสี่ยงแบบนั้น สุดท้ายก็ไม่ได้ผลสุดท้ายมันคงไม่จบ ได้แต่ก็ไม่สามารถเลือก ถูกเพราะสุดท้ายมันโดนเลือกมันโดนเลือกงาน ก็ต้อง แบบจำใจต้องเลือกอ่ะ มันเป็นก็เป็นการเราแบบว่า ไม่ได้ มันเพราะอย่างอ่ะผมดาร์ยังไงก็ต้องคนรู้จักผม มาวันนี้ไม่ได้มันก็ต้องการเลือกเลย อ่ะ คน มีคนหนึ่งที่ ผมไม่รู้จัก แล้วอีกคนหนึ่ง เออผมก็ไม่รู้จักก็แต่ผมอ่ะคนอื่นก็ไม่เลือกนอกจากจะผมไม่มีตัวเลือกแล้วอยู่สี่คนสุดท้ายก็อ่ะต้องเลือกเลยครับ ถูก มันเป็นเรื่องปี ยังไงก็อย่างที่บอกคนเลือกคือคนอยู่แล้วนอกจากจะบอกว่า ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสนใจโจทย์อะไรเลยก็คือ ว่ามีอะไรที่สิ่งที่จากคนที่บอกว่าทีเนี้ยให้ฉันเป็นคนเลือกให้เราเลือกให้ใคร หน้าคน คนเลือกมาก่อนเลยให้เขาเลือกมาก่อนเลยนะติ๊กก็เลยแล้วถ้าใครทำมาคืออันนี้ต้องยอมรับคนที่โดนเลือกใช้ต้อง ไม่ต้องมาถูกป่ะให้เขาเลือกมาเลยนะสุดท้ายถ้ามันมีคนซ้ำกันเยอะ ว่าเขาตัดจัดการเลยแล้วก็ดูดูแล้วแต่งานเลย ก็อย่างไลฟ์สดอะอย่างพี่โตไลฟ์สดผมไม่เข้าใจในการไลฟ์สดเขา ได้เวลาทุกคนเลยนะ คือสุดท้ายไม่มีประโยชน์อยู่ดีเว้ยการไลฟ์สด แม่งคือคนเดิมด่าอยู่ เออมันเสียเวลาทุกคน ที่บอกถ้าถ้าอยากให้มัน พูดเอาแปะเข้าไปว่าอ่ะคุณเล่นได้ระดับอย่างแรกนะคุณต้องไม่โกหกคุณก่อน ที่แกทองบอยนั่นอ่ะบอยบอยบีนั่นอ่ะที่เราเล่นพิกเซลอ่ะอันนั้นอ่ะเขานี่เลยเขาใส่เลยเป็นหนึ่งอย่างนั้นนะเขาเห็นว่าใครมาสองนะแม่งตัวยืนเลยสองอ่ะ หนึ่งหนึ่งเนี่ยไว้สุดท้ายเลย เอาไว้เขาแบบอย่างนั้นเขาไม่โกหกเลยนะ เออ
ยังยังยัง เขามีคนประกบ เนี่ยของพี่โล่งๆเลยทุกคน
เป็นรับก็ดี
หนักเลยทั้งคู่เลย
สบายเลยเขาอะ วัดแข่งกับแม่งมี
ยิงไปยิงไป
เหลือไปได้เลย ก็พยายามหา หาเพื่อ กลัวคนบ่นว่าค่าเกมแพง อ๋อ ถ้าเกิดมา ก็
ไปเล่นไป
ยอมใจเขาเลยจริง ว่าเขาแข่งเยอะ ใช่ ก็ซ้อมไง บาสซ้อม โอ้ ผมเคยหลุดครั้งแรกวิ่งมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยวิ่งมาเนี่ย รองเท้าแม่งคู่คู่ใหม่ ใส่ครั้งแรกเลยรุ่นเดิมไซส์เดิมแม่งงงที่หายเลยเกือบ
ไม่ไหวแล้วพี่
แต่นิ้วก้อยผมอะหลุดแล้วหลุดอีกตอนนี้ไงเรียนก็หลุดนิ้วก้อยหลุดซ้ำแล้วเคยเตะขอบโต๊ะไอ้เหี้ยเลือดหลุดมาเลย ไม่เจ็บเลยนะมันจะมันจะหลุดนะพอแค่สะกิดอะ ลงมาเลยหลุดแบบ อย่างเงี้ย หลุดออกไปเลย แล้วก็ขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยวแม่งก็หลุดอีกเนี่ยเป็นอีกแล้วเนี่ย เป็นนิ้วก้อยเนี่ยน่าน่าสงสารน่าสงสารนิ้วก้อยผมเนี่ย เออ ที่เป็นที่กินรสชาติ ใช่ผมคุยแล้วเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดเขาเห็นแล้ว กดไปเรื่อยๆมันได้ เขากดไปเรื่อย ถ้าที่ เป็นบอยเนี่ยเอลแบบ ไอ้เหี้ยเรียนก็เล่นเล่นครั้งเดียวอ่ะ วนใช่ไหม แต่มัน ไม่ไงสู้ไม่ได้จริงๆไม่ได้บางงานแม่งมาแบบนี่คือมหาลัยมาอย่างเงี้ย เหมือน ใช่มหาลัยคือแม่งมาของมาเต็มเลย พี่เจอเด็กมหาลัย สี่คนแล้วอีกคนนึงเป็นเด็กมัธยมยังไงก็สู้ไม่ได้เว้ยด้วยแรง ถูก ขนาดทีมผมมีเด็กมหาลัยสองคน แล้วอีกสองคนไม่ไหว ประคองก็ไม่รอด เข้าบ้านแล้วก็ โอ้โหแล้วมีคู่หนึ่งขายขายขายห้าได้สามร้อย สามห้าในบอล โอ้สวยนิดเดียว รองเท้าใส่แล้วลื่น ก็แบบแข็งไปเลย ไปอ่านรีวิวมาบอกโอ้ยพี่ครับกระชับโอ้โห สถานทั้งตัวเลยกระโดดที เปียกคู่เลยอ่ะ โอ้พี่ต้นแม่งฟิตว่ะ ต้นวิ่งหน่อยพี่
แรงไปหน่อย เอาไปกันอีกสามคนนะ
ทำไมเบนไม่ยืดอีกสักนิ้วนึงอะเบน ไปสามแต้มจัดไป โด่งอยู่ไหนวะโด่ง อ๋ออยู่คนละทีม จะให้โด่งยิงซะหน่อย จะให้โด่งยิงไม่ทันแล้วอยู่คนละทีมลืมลืมลืม เฮ้ยมาว่ะ สิบเก้า แปด เจ็ด หก สามสองหนึ่งไม่ทันครับออก พี่ลงไปเล่นลูกอ่ะพี่ มามาเอ้ยเว้ยเจอพี่ทอมเว้ย
พอแล้วกลับแล้วไม่ไหว เมื่อคืนกูหนักกว่าด้วย
อ่ะเหรอกินเหล้ามา
เออ ไม่ได้ดู calendar ไอ้เหี้ยจำผิดนึกว่านึกว่าวันนี้จะเป็นวันเสาร์จนกระทั่ง
เอามันหยุดยาวไอ้เหี้ย
ใช่จนกระทั่ง calendar แม่งแจ้งเตือนเนี่ย กูสะดุ้งจากเตียงอ่ะ ไปแล้วเจอกัน
เจอกันวันพุธ
เจอกันวันพุธ ไปแล้วครับต้องไปแล้วสวัสดีครับ
พี่ทอมไม่ยืมเซ็นเตอร์ใช่ไหม อ๋อ
เหี้ยแล้วอ่ะโดนสาดไม่ยืนกูเลยเนี่ย เฉียวหัวไปเลยโยกไม่ได้นะพรุ่งนี้นะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดสตาร์ทได้หน่อย อ๋อส่งมาแทนเนี่ยนะ ว่าโยกแม่งเร็วเยอะโยก
แล้ว
นี่อยู่แล้ว
บ้านระวัง
สามเลยขวาขวาซ้ายขวาพี่
อ่า หมด
สองศูนย์สองศูนย์
เดียว
ได้ไงวะเหี้ยเหี้ยไม่ได้ก่อนได้วะได้ได้
กลางกลาง แยกกันแยกกัน
สองศูนย์อยู่ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเกมนี้เราขยันหน่อยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเอาให้หมดเอาให้หมด
ได้ไม่บ่อยดิ เออสนุกดีนะที่ว่าสนุกดีนะเล่น
ไปเปล่า
ไม่เอาเลยอ่ะหลังเข้า
โอ้ย
ไปพี่มา คนเดียว ใจสวย ใจสวยใจสวยลูกนี้ ใจสวย
นี้หน่อยวะโดง ความว่างอยู่แต่พี่คอมนี่พี่คอมว่างอยู่เออคนเดียวพี่คอมนี่เลย
ไปหรือเปล่า ได้ลูกเดียว ได้อยู่
ว่างอยู่นะว่างอยู่นะ
ไปได้อีก
ยอด เดียว
ได้อยู่ไม่เป็นไรลูกเดียว ไปแล้วไปแล้ว ระวังเอ๊ะ เยอะเยอะ
ได้ไหม
ได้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 
เล่นสองเล่นสามไม่เล่นตั้งแต้ม